มาแล้วครับ
โดยที่การตัดสินใจออกแบบการแสดงจุดยืน
อันนี้จะเป็นการตัดทรงแรงเงานะครับแรงเงามาตรฐานนะครับ
ไม่ร่วมกับกตท
ซึ่งเราใช้ตัวช่วยคือ
และไม่ขอรับผิดชอบด้วยนะ
เบอร์ 2ตั้งทรงนะครับ
ไม่ได้หารือกับสกกับสผของพรรคถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้แต่อย่างใด
ถ้าเราไม่ใช้เบอร์ 2 เราก็ใช้เป็นหวีมาลองให้รอบนะอันนี้เราใช้เบอร์2 เพื่อความรวดเร็วนะครับ
เราตามดูกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อ8 โมงเช้าที่ผ่านมารปภ
ตรงนี้หน่อยแป๊บนึง
ถูกพบว่าได้ผูกคอเสียชีวิต
แอบๆหน่อย
อยู่ที่ลานจอดรถของบริษัทเคียวาอินเตอร์เนชั่นแนลที่หลัก2หลัก6เมืองปทุม ผู้เสียชีวิตขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
อายุ 32 ปีนะคะ สภาพศพใช้เชือกผูกคอตัวเองกับเหล็กหลังคารถค่ะ แล้วมือทั้งสองข้างเนี่ยถูกมัดไขว้หลังเอาไว้นะคะ
อ่าก็
ส่วนผู้เสียชีวิตศพคนแรกนายจรูญอายุ 40 ปีช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมา
ใช้เบอร์2 ตั้งฐานอย่างนี้ถ้าเรากรณีเราไม่ใช่เบอร์ 2
ก็จะตัวฉีกขึ้นเลย
รอรถนะคะเพื่อไปทำงานที่โรงงานที่อำเภอสามโคก
เราก็จะใช้หวีครับมาลอง
เพราะโรงงานปิดไปแล้วเห็นประตูโรงงานถึงได้เปิดอยู่
ขออนุญาตนะครับปึ๊บหันกล้องนิดนึง
เข้ามาก็พบรปภผูกคอที่โรงจอดรถ
เราก็ใช้หวีครับมาปาด
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเมื่อมาเห็นร่างของลูกร้องไห้โฮค่ะบอก2
เนี่ยกรณีเดียวกันครับเหมือนกัน
วันที่ผ่านมาภรรยาและลูกชายเนี่ยได้เก็บเสื้อผ้าหนีไปจากบ้านนะคะ
เท่ากันเลย เบอร์2 ใช้หวีลองเทียบเท่าเบอร์2นะครับมาปาด
ลูกชายบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คงอยู่คนเดียวไม่ได้ก็คงจะสาเหตุในเบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นความเครียดจากเรื่องของภรรยาที่
ถ้ากรณีเราปาดนี้ปุ๊บเราก็มาตั้งฐานด้านบน
ยังไงก็แสดงความเสียใจนะครับส่วนสาเหตุก็ต้องไปว่ากันต่อเลยนะครับ 5 ทุ่มที่ผ่านมากู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุคนงานก่อสร้าง ตกจากอาคารบาดเจ็บ3 คน โดยจุดเกิดเหตุเป็นคอนโดหรูสูง 38 ชั้น
หน้าชอบยาวไหม ไว้ยาวไหมหรือจะสั้น
ตั้งอยู่ที่จอมเทียนซอย 17 กลุ่มคนงานพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนงานต่างด้าวไม่ทราบสัญชาติและชื่อ
แล้วแต่ แล้วแต่เสร็จเลยแล้วแต่ กึ่งๆเนาะแล้วซอยนิดๆ
บาดเจ็บ3 คน
เพราะว่าไว้หน้าผม
เป็นชาย 2 หญิง 1 อาการสาหัส
ใช่ไหมอ๋อบังใช่ไหมโอเค
รีบนำส่งโรงพยาบาล สอบถามเพื่อนคนงานให้การว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่โครง
ประมาณนี้ก็พอแล้ว
ใช่ไหมมานี้นะ
เครน ยกปูนขึ้นไปที่ชั้น 8 เพื่อจะเท ผู้บาดเจ็บชาย2หญิง1เนี่ยอยู่ด้านบนจู่ๆไม้ที่ใช้รองนั่งของทั้ง3เนี่ยหักทำให้ทั้ง3คนร่วงลงจากชั้น
ครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
8 แล้วก็มาคาอยู่ที่ชั้น 4เพื่อนๆคนงานก็วิ่งกันเข้ามาช่วยก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาล นี่เป็นอุบัติภัยนะครับ อุบัติเหตุความจริงก็มีหลายเหตุการณ์หยิบมาสักเหตุการณ์ 5 โมงครึ่งที่ผ่านมา เป็นรถตู้พานักท่องเที่ยวอิตาลีไปทัวร์กรุงเก่าอยุธยา แล้วไปเสียหลัก พุ่งชนวัวตายไป1ตัว ขณะที่ผู้โดยสารบนรถเป็นคนอิตาลีบาดเจ็บไป6คนเนี่ยนะ
ตำรวจบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่าพานักท่องเที่ยวอิตาลีไปชมความงามของเมืองเก่าพระนครศรีอยุธยานะคะ
แป๊บ กรณีเราตั้งฐาน
แล้วก็จะไปส่งชาวต่างชาติที่ย่านสุขุมวิทซอย 20พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นรถขับแซงกันมาตัวเองตกใจก็เลยหักหลบ
เราตั้งฐานโดยรอบแล้วเดี๋ยวตีนผมนี่เราจะเป็นเบอร์ 1 กับไล่เงาครับ ไล่เงาครึ่งหัวนะครับ
เมื่อหักหลบก็เสียหลักตกข้างทางนะคะ
ต้องเซิร์ฟมันใกล้ๆหน่อยเพราะว่า
เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมีเพียงวัว2 ตัวที่ถูกชนไปด้วยตายไป1เจ็บ 1 นะคะ
มองไม่ค่อยชัดเนาะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก่อน
เอาเรื่องนะครับรถตู้ก็เลยอันตรายเลยนะ หนักตัวนะฮะแล้วก็ รถตู้
มาอยู่มันแซงมา
ถ้าไม่ใช้เบอร์หนึ่งก็เราจะใช้แบตเตอรี่แฉกแล้วก็ไล่ครับแต่เพื่อความสะดวกเราก็เอาเบอร์หนึ่งมาใส่
รู้ว่าเรากำลังจะติด
ไปที่เชียงใหม่ วงจรปิดร้าน Ready Love
ใส่ปุ๊บนี่นะ
แซงมาข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องออกซ้าย
Rainbow ซึ่งจังหวัด ที่ช้างเผือกเชียงใหม่
เราก็เก็บครึ่งหัวนี่นะ
ถ้าเราไม่ออก
จับภาพ
คนก็จะมาชนเรา
หญิงสองคนใช้เวลากว่าชั่วโมง
แต่ดีแกล้ง
มันก็จะไปเชื่อมกับเบอร์สองตรงนี้พอดี
พยายามจะโจรกรรมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่แต่เมื่อเอารถออกไปไม่ได้
เชื่อมกับรอยเบอร์สองพอดีเดี๋ยวเราก็มาไล่เงาไล่เฟดตรงนี้อีกทีนึง
เอาออกไม่ได้อาจจะแค้น
มันต้องรีบบีบเข้าทีนึงหยอดเบรก
จุดไฟ เผารถไหม้สายไฟตัดสายเบรกแล้วยัดกระดาษ
เบรกแบบว่าแซงไม่ได้นะ วัดใจมัน
เข้าไปที่ท่อรถ
อืม
แบบว่าโมโห
ซึ่งเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง ดูภาพนี้ไปแล้วผู้โพสต์เขาจะบอกเจ้าของรถชื่อนิพาพรหน่อแก้ว
ก็รู้อยู่ตั้งใจไม่ผมหรอกมึงออกมาทำไม
ใช่ค่ะนำผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถนักศึกษาสาวที่เช่าห้องซึ่งแบ่งให้พักกันด้านบนของร้านของคุณนิพาพรเนี่ยนะคะแบ่งเป็นห้องเช่าให้เช่า4 ห้องด้วยกันวันที่เกิดเหตุคือ 15 มกราคมค่ะ BMW ทะเลได้รับแจ้งว่ามีคนมาทำร้ายรถของผู้ที่พักที่
คือมันไวกว่ากันได้ไม่กี่นาที แต่เจอไฟแดงหน้ายังตามตูดกันอยู่เลย ถ้ารีบกินต้องทางตรงโล่งๆ
ห้องพักแห่งนี้นะคะก็คือนักศึกษา
มีอยู่เท่าไหร่ไป
แล้วก็เอากล้องวงจรปิดมาย้อนดูก็เป็นอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกค่ะ
อย่างเดียว แต่การชิดขึ้นไปหนีด้วยกันก็ยัง
ผู้หญิงมากัน2 คนใช้เวลาไปกว่าชั่วโมงนะคะรื้อรถเพื่อที่จะเข้าใจว่าน่าจะโจรกรรมรถเนี่ยนะคะแต่ว่าเอาไปไม่ได้สุดท้ายก็เกิดความโมโหหรืออย่างไรไม่ทราบเดินวนไปเวียนมาแล้วก็ก่อเหตุ
ความเร็ว แบบทางกับแถวนี้สองเลนนี่ หนีกันไม่ไกลเลย
พยายามที่จะเผารถนะคะ
นี่ก็รีบแซงปาดปาดปาดเราไปเนี่ย
ตัวเจ้าของหอเองบอกรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างมากเลย
พอติดไฟแดงที
มีโจรมาวนเวียนในย่านนี้นะคะก็เลยร้องขอให้เจ้าหน้าที่รวมตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้นะคะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง แล้วก็ปรับ 1.5 เนี่ย ปรับเนี่ย 1.5 เห็นไหม ไล่รอยเชื่อมช่วงรอยต่อ
โอ้โห นี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
บอกแถวนั้นมีวัยรุ่นมามั่วสุมบ่อยด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลคงจะทราบนะครับว่าเดี๋ยวก็จะไปจองซื้อกันงวดต่อไป
เราไปเกือบ 120
ซึ่งเพื่อแก้ปัญหาความโกลาหลวุ่นวายเพราะความต้องการสูง
เสร็จ แซงเขานี่แบบ ฉีกกระดานเลยนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นที่ยืนยันจากผู้อำนวยการสำนักงานสลากว่าบอร์ดได้มีมติเรื่องการดำเนินการเพื่อจะพิมพ์สลากเพิ่ม
เราไป 115แล้ว ถ้ามันแซงเรานี่ก็ประมาณนี้
สำหรับสลากงวด 16 กุมภาพันธ์
แน่นอน
แล้วก็จะไปจองซื้อกันผ่านระบบ ATM และเน็ตแบงก์ของแบงก์กรุงไทย 3 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ วิธีแรกก็อย่างที่บอกนะครับว่าเพิ่มสลาก 10 ล้านฉบับคู่หรือ 20 ล้านฉบับงวด 16 กุมภาพันธ์ นั่นก็แปลว่างวดนั้นจะมีสลากมากถึง 120 ล้านฉบับ
ค่ะ
จากปกติเนี่ย 100 ล้าน ประการที่ 2 ก็คือวิธีแก้ก็คือจะไม่เพิ่มจำนวนคนที่มีสิทธิ์มาจองซื้อ
เราเอาออกหมดแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่
มันรัด
170,000 ราย
มันรัดมา
เพราะฉะนั้นก็ติดลานรับ
ปรับ
ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไปแล้วตั้งแต่ 19 มกราคม
รอยเชื่อม 1 ครึ่ง
และจากนี้ไปสำนักงานสลากจะไปตรวจสอบ 70,000 รายโดยประมาณซึ่งคาดว่าไม่ใช่ผู้ค้าสลากตัวจริง
ค่ะ
เพราะปัจจุบันมีอยู่ 170,000 คาดว่า 70,000 ใน 170,000 อาจจะเป็นคนที่แค่มาจองซื้อแล้วไม่ได้เอาไปขายจริง
อืม
มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับโดยเฉพาะถ้าไปซื้อสลาก
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าสลากที่ซื้อนั้น ไม่ใช่เป็นของคนที่ขายให้
คือไม่ได้เอาไปขายเองเขาจะไปตรวจตามแผงแล้วเขาจะตรวจเลขไงว่ามันตรงกันไหมคุณได้โควต้าเลขนี้มาแต่ว่าเลขที่อยู่ในแผงนี่มันไม่ใช่
ที่เราต่างๆที่มีปากคนนั้นจะถูกตัด
ค่ะ
รวมถึงกำลังดำเนินการที่จะออก
หลังจากที่เรา เบอร์1 1 ครึ่งเบอร์ 2เราก็มาปรับเป็น
สลากกินแบ่ง AEC สำหรับการขายในประเทศอาเซียน
0.5 หรือไม่ก็แท็กปัตเตอร์เลียนเปล่าที่ตีนผมแล้วค่อยปรับ1
และรายได้จะได้นำมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
0.5 นะครับปึ๊บ
ธรรมชาติในอาเซียน
นี่เราเบอร์1ก่อนนะ
เตรียมการศึกษาออกผลิตภัณฑ์ใหม่
เราเบอร์ 0นะ
ลักษณะแบบลอตโต้ในต่างประเทศก็คือมีรางวัลแจ็คพอตส่วนหนึ่งในซอง
ไล่ตีนผม
โดยที่จะต้องถูก 6 หรือ 7 หลัก รายละเอียดกำลังดำเนินการอยู่นะครับจะเป็นสลากกินแบ่ง AEC
ค่ะ
เที่ยงกับ 4 นาทีช่วงหน้ากลับมาครอบครัวบันเทิง รวมถึงการติดตามบรรยากาศที่วัดกลางพระอารามหลวงที่บุรีรัมย์ ในงานสวดพระอภิธรรมศพคุณปอทฤษฎีสหวงศ์คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาครับ
เดี๋ยวแจ็ครับที่สเต็กเมื่อกี้นะ พ่อหรือน้องเนี่ย พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อหนุ่ย
ชื่อหนุ่ย พ่อหนุ่ยพ่อหนุ่ยพ่อหนุ่ย ล้อเลย รู้จักชื่อพ่อแล้ว
มีประโยชน์อร่อยรสช็อกโกแลตเต็มๆไงอะรักแหละ
อย่างที่เราเอาเบอร์0แท็กอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอา เนี่ยปรับไปเป็นจุดห้า 0.5 แล้วเก็บรอยเชื่อมอย่างนี้ให้มันเป็นเงา
สุนัขให้สิ่งดีๆกับเรา มอบสิ่งดีๆให้เขาด้วยเพดิกรี มั่นใจทุกเส้นทาง iAccent Sense เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย และ NZE Connect เชื่อมต่อโลกโซเชียลทุกเวลา
ลองดูชัดๆกันหน่อยนะ
ใหม่
เนี่ยแล้วก็จะไล่ปุ๊บมันจะออกมาประมาณนี้
Master
ซื้อของมาทำไมเยอะแยะแล้วจะเอาเงินอะไรจ่าย
ผ่อนได้
นี่คือแรงเงานะเดี๋ยวเราจะไล่ให้เสร็จ
ทุกอย่าง0%
มาทางนี้หน่อยนึง
แทนโทรศัพท์ คิดมาแล้ว บัตรเครดิตกรุงศรี First Choice Visa Platinum นับจากวันนั้น
ปรับ 0 ก่อน
45 ปีกับความพิถีพิถันของสมบูรณ์โภชนา ต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่ทั้ง 5 สาขา พร้อม 2 สาขาใหม่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีและสยามสแควร์วัน สมบูรณ์โภชนา ปัญจภูตะพิถีพิถันในการคัดสรรสมุนไพรจากจีน
มาแล้ว
อินเดีย
มาแล้วเหรอเสียงนี้เลยเหรอ
รวม 39
จำเสียงรถพ่อได้เลยเหรอ
ด้วยกระบวนการผลิตที่สะอาดและได้คุณ
พ่ เทอร์โบใช่ไหม
จากคูตะดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดี
ไม่ได้โบ
เป็นรถแข่งปะ
ไม่ได้เป็นแต่มันเป็น ไม่รู้
วางเครื่องเหรอ
เขา ซื้อมาเครื่องรถแล้วก็เป็นอย่างนี้แต่ท่อมันแตก
อืม
เขายังไม่ได้เชื่อม
อ๋อเสียงท่อ
มัน
เสียงท่อแตก
ว่าถ้าที่นี่เขาเชื่อมมันก็จะดูเละ ถ้าที่นี่เขาเชื่อมใช่ไหม
อืมอืม
อาจจะเชื่อมไม่เป็น
อืม
เพราะที่นั่นมีคนรู้จักของพ่อเขา
ที่ไหนที่กรุงเทพเหรอ
ครับ
เชื่อมเป็นเนี่ยพี่แจ๊คเขาก็เป็นช่างเชื่อมท่อเลย ก็คุยกับพี่แจ๊ค
การดื่มไฟครั้งนี้เป็นการป้องกันตัว บอกสิคะที่หม่อมฉันแย่งคนรักของท่านหญิงไปเป็นถึงท่านหญิงมีชาติตระกูลแต่ผู้ชายไม่เอา เธอผิดที่กล้า
อ้าว
ฉันเคยยอมให้ท่านหญิง
นี่ครับแรงเงาแรงเงา แต่ถ้ากรณีเราไม่ใส่ไม่ใช้ปรับฟันไม่ใช้ตัวเราก็มาใช้หวีไล่นะตัดแบบโบราณ เอาเลยพี่เอาเลยพี่ นี่ได้แรงเงาแรงเงา ชอบสั้นๆร้อน
มันเลยถ้าตัดสั้น
เออ
แต่ที่นี่มันร้อนจริง
เออ
อยู่ที่นู่นโรงเรียนนู่นไว้ผมยาวเลยที่นี่มันก็เลยไว้ได้
อืม ก็เอาไว้ได้นะแต่แบบบางทีเด็กเขาไม่ค่อยเอาไว้กันไง
ร้อนเลย
พอเราไว้ปุ๊บเราก็แปลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วมันร้อนด้วยไง
เอาส่งไปดีครับ
มันก็แบบสบายๆ
ไม่รู้เลยนั่งนึกอยู่
ยาวเลยอะ ชอบสั้นหรือชอบยาวอ่ะ
จริงๆอะถ้าผมอย่างผมอย่างเงี้ยมันฟูใช่ไหม
ชอบตรงอื่น
ที่เคยตัดเมื่อก่อนที่มันไม่ฟู
ยาว
เปิดข้าง
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ผม
ถูกป่ะแล้วปล่อยตกลงมาเลย
พี่จะไม่เสยใช่ไหม
ไม่เสย มันอย่างงี้ผมเนี่ย
เป็นบ๊อบไม่ใช่เหรอ
ตัดยังไงมันก็
บานอืม
มันต้องรวมก่อนแล้วเปิดข้างให้หมดถ่ายข้างเลย
อืม
ถ่ายข้างเบอร์2ก็ได้
undercut ไงพี่
เออ
undercut
เสร็จแล้วปุ๊บอะปล่อยลงมาเดี๋ยวผมจะงุ้มเข้ามา
อืม
ไม่รู้จะอธิบายตรงไหนเพราะเมื่อก่อนมันจะทำอย่างนั้น
บ๊อบ สมัยก่อนเป็นบ๊อบบ๊อบซ้อนใน
แล้ว
บ๊อบสองชั้น
พอมาปุ๊บมันจะตกลงมาถูกป่ะแล้วมันจะงุ้มเข้ามาเพราะผมเนี่ยมันฟู
อ่า
ข้างหลัง
แล้วอย่างนี้พูดถึงผมพี่สับบางได้ไหมมันบานออกมาไหมเคยไหม
ยังไงนะ
เคยสับบางไหม
ไม่ได้เลย
บานเลยใช่ไหม
ได้บาน
งั้นข้างบนต้องปล่อยเลยข้างบนไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่แล้วมัน
ถ้าทำแล้วเดี๋ยวบานเลย
เฉยๆอย่างเงี้ยนั่นเลย
ใช่ใช่
แล้วข้างหลังอะข้างหลัง
เหมือนกันมันก็รวบขึ้นเนี่ยมันจะถ่าย
ถ่ายรอบเลยไหมรอบหัวเลยไหมเออก็เป็น
ใช่
undercut เรียก undercut
จริงๆผมก็มีรูปผมอยู่นะที่ผมตัดไว้อะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันยาว
undercut มัดรวบ แต่ถ้าเป็นบล็อก
เนี่ยถ่ายมาไอ้คนนี้แหละแต่ว่าข้างบนผมข้างบนเนี่ยยาวกว่านี้แล้วเนี่ยพอปล่อยมาถ้าใส่เกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าไม่ใส่ก็ไอ้นั่น
เอ๊ะตัดผมไม่นานได้
มานั่งรอเลยมานั่งรอเลย
อ๋อมีรอยเดิมอยู่
ใช่ ไว้ผมยาวรวบ จะถ่ายข้างหมดแหละเพราะอะไรวะมันฟู
แต่ถ้าปล่อยลงมาแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าซอยปุ๊บก็เป็นเหมือนที่บอก
บานเลย
บานเลย
ตัดตรงนี้มาเขี่ยตรงนี้เป็นรูปเหลี่ยม
เป็นอะไรนะ ให้เป็นอะไรให้เป็นเหลี่ยม เดี๋ยวไม่ชอบโค้งใช่ไหมชอบเหลี่ยมๆโอเคเดี๋ยวจัดให้
รอยเดิมมีที่ตัดอยู่นั้นหรือเปล่าที่ก็ตัดติดตรงนี้ เดี๋ยวดูเลย
อ๋ออยู่ที่นั่นอ่ะเขาจะตัดเหลี่ยม
ไม่ตัด
ใส่ขอบ
รวบไปเลยอ่ะ
ดีแล้วก็แบบว่าเป็นหนังดีอะค่ะใช่แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบ
ผมก็ตัดได้แค่ทรงเดียวให้มันไม่ฟู ตรงอื่นฟูหมด
ฝากด้วยนะคะละครทั้งหนังเลยค่ะ
จะเป็น
รวบเลยได้รวบไปก่อน แป๊บนึงอ่ะ อย่างนี้กากเลย เพราะรูปนี้โทรศัพท์มันหาย รูปเก่าแล้ว
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันแต่ช่วงนี้ ความรักคืนใจ
ชอบใช่ไหมชอบเหลี่ยมๆอย่างนี้ใช่ไหม
กำลังจะจบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเหลือตอนสุดท้ายแล้วนะฮะจะฟินกันสุดๆก็สัปดาห์นี้แหละ มาพูดกันถึงเรื่อง The Fresh
ติ้วเลย sukhothai เนี่ย ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย
ขอบใส่ขอบ
ดรปิยรัตน์ผู้บริหารกรณานะคะบินไปถึงเชียงใหม่ค่ะไปเยี่ยมน้องตั้งโกนะคะเด็กหญิงปานสิริอันนบเพชรนะคะ
มาหลายวันแล้วมาไม่ได้ตื่นไม่ทันสักที
เมื่อคืนก็ไปนั่งอยู่แถวร้านเสริมสวยตรงข้ามร้านพี่อ่ะ
อ๋อ
จูนร้านจูนอ่ะ
ร้านจูนใช่ไหม
มีพาพี่เขาไปเสริมสวยอยู่
ติ๊กไอ้ติ๊กว่าแอมเดี๋ยวพี่ให้ติ๊กมารับเลย
ได้ได้
เพราะว่าติ๊กมาตัดคน
โอเคโอเค
นั่งรอนี่แหละ
น่ารักมากๆนะคะน้องทิชา
นั่งรอนี่นะหนูมีเพื่อน
ดูภาพ
จะร้านกรอบรูปเลย
รูปนี้มันอยู่ในเน็ต
ใช่ครับกดดูได้เลย
ผมจะเห็นไหมเนี่ยเยอะสิรูป
มันขึ้นแค่รูปไอ้รูปอันนั้นแหละ
ดูเลยดูเน็ตดิติวติว เนี่ยที่ถ่ายประมาณเนี้ย
ก็ตามเชียร์ตั้งแต่ EP แรกค่ะ
คุณน้อง
อันนี้ก็คืออันนี้เลย
ก็เหมือนกันก็บอกเลยเหมือนกันคือมันต้องลองแรงเงาตรงนี้หน่อยก่อน
แต่ร้อยเก่า
เดี๋ยวนะ
ร้อยเก่านี้ตัดที่นี่เมื่อวันพ่อที่เขาตัดให้เขาตัดแล้วเขาตัดไม่ได้
ถ้าพี่อย่างนั้นนะพี่ต้องเก็บแนวไว้ที่สูงนี่
ได้
เพราะอันนี้แนว
ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้มันต่ำไป
มันต่ำไป ไม่เนี่ยที่แบ่งไว้ให้อะพี่โอเคไหมเนี่ยร้อยแบ่งเนี่ย
เอาขนาดนี้แหละ
แค่นี้อ่ะ
ถ้าสูงมากเพราะว่าไม่ได้ไว้ยาวแล้วเมียไม่ไว้แล้ว
โอเคโอเค
มันจะปกพอดีขนาดนี้แหละ
แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้
ไล่เลยไล่ข่าวนวลเลย
ดูนะแอมดูไหน
ขอบคุณ ไหนรับรอง strong strong อย่างเดียวใช่
นั่นแหละฮะ
ถ้าตัดอย่างเงี้ยเวลาสระเสร็จใหม่ๆก็ไม่ฟู
ก็เป็นภาพดีๆที่เอามานำเสนอกัน
อ่า
เนี่ยพอสระผมเสร็จจะเป็นอย่างนี้เลยชี้ไปชี้มาหมด
ที่พระรามสองในเดอะเฟรชที่สตรองกว่าก็คือน้องคนนี้นี่เองเป็นอย่างไร
ผมไม่มีน้ำหนัก
แต่คงเห็นดีมาก
อย่างนี้พี่ก็ขึ้นสูงมากก็ไม่ได้
ไปดูเรื่องของ
มันก็จะบานเอง
ไม่ได้ถ้า
พายุกันหน่อย
ต้องรวบไอ้ที่มันสูงมากเพราะตอนนั้นรวบแล้ว
อ่า อืม
ถ้าปกติยังไม่ได้รวบมันก็จะไม่ได้สูงขนาดนั้น
ครับ
พอมันยาวแล้วรวบได้แล้วถึงจะใส่สูงขนาดนั้นไง
อันนี้แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะ
จะไปตัดเหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่ได้
นี่ก็ใช้ได้
นี่นะ
โอ้
อุ้ย
อะไรนะไม่ยอม
ไม่ให้ฉันไป
ถ้าไม่ยอมก็มานี้มาล่อบ่ายๆเพราะเดี๋ยวมีน้องเข้ามาจะได้ตัดทีเดียวเลย สักบ่ายสองก็ได้เดี๋ยวค่อยมาทั้งนั้นนะมาทีเดียวเลยพร้อมกันเลย โอเค โอเคจบข่าวกลับบ้านได้
นั่งรถมากับเอ็ม
มาไงติ๊กเกอร์
ติ๊ก
ถ้า
ฉันก็เสียว
บ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามอ่ะมาได้
มันขี่รถเร็วไอ้ติ๊กอะ
เออ
บอกว่าที่เลือกน้องเจมส์เนี่ยเพราะว่าเจมส์เป็นเด็กผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆส่วนเจมส์ก็บอกว่าเหมือนฝันค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนฝันที่เป็นจริงเพราะว่าน้องเนี่ยเขาอยากร่วมงานนะคะกับโยจิมากๆเลยแล้วก็ได้ร่วมงานจริงๆส่งคลิปมาจากฝรั่งเศสให้เราชมกันเลยนะคะไปชมกันหน่อยค่ะ
มากเลยครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากที่ได้เจอ
โอเค
นางแบบที่เขาเป็นนางแบบจริงๆแล้วเขามาเดินกันโอ้ย
ได้แต่เล่นงานขอบไปไหนวะ
คือตอนครั้งแรกที่ก่อนจะออกไปนะครับก็
ขอบไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
ประหม่ามากเลยครับได้เห็นวิธีการทำงานของเขาตั้งแต่เลือกชุด fitting
ตัวนี้มาแต่งขอบครับถ้าน้องก็ชอบขอบคมๆเราตัวนี้มาแต่ง
ถ่าย ถ่าย ดูว่าลุคมันได้ไหมแล้วก็ปรับลุคยังไงแล้วก็มีอธิบายวิธีการเดินวิธีการ
ใส่ขอบ
โพสท่าทำยังไงจดตรงไหนมาตรงไหน สุดยอดเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มีโอกาสมาทำประสบการณ์อีกแบบหนึ่งก็ดีใจมากครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือครอบครัวบันเทิงนะครับผมแจ้งต่างประเทศเล็กน้อยก็แล้วกันมีเหตุกราดยิงที่แคนาดาเป็นเหตุสะเทือนขวัญมือปืนบุกกราดยิงนักเรียนเสียชีวิตแล้ว5คนในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่แคนาดา ซึ่งหัวหน้าตำรวจแห่งชาติแคนาดาบอกนะครับว่าเกิดในอาคารเรียนหลังหนึ่งของโรงเรียนลาโรชคอมมูนิตี้ตอนเหนือของมณฑล ซัสแคชเชวัน ซึ่งมีคนเสียชีวิตแล้ว5คนบาดเจ็บอีก2คน
ครูไม่ว่าเลยนะใส่ขอบไป
ผู้ชายได้นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนถึงสาเหตุจูงใจแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์
ไม่ว่าครูบอกเท่ใช่ไหม
อยู่ที่นั่นครูไม่ค่อยว่าอะไรมาก
รุนแรง มากที่สุดในรอบหลายสิบปี
กูไม่อยากยุ่งเลย
ขณะที่สหรัฐมีพายุหิมะครั้งรุนแรงเคลื่อนตัวผ่าน
เรื่องผมเขาครูเขาไม่อยากยุ่งแต่เรื่องเรียน
พัดถล่มพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐคาดว่ามณฑลเทนเนสซีกับบอลติมอร์ใน
เขาเน้นเรื่องเรียนอยู่แล้วไง ทรงผมไม่เกี่ยวใช่ไหม
เมื่อวานถ่ายมด
แมริแลนด์ จะถูกพัดถล่มโดยตรง
ใส่ มดใส่อะไรวะหัวตั้งเงากิ๊บเลย
ขณะนี้มีคนเสียชีวิตแล้ว 8 คน
มดบอกผมผสมหลายอย่าง
ประชากร 85 ล้านคนในเส้นทางพายุผ่านใน
หลายอย่างปนกันเลย
20 รัฐจะได้รับผลกระทบ 10 รัฐแล้วนะครับที่ประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อรับมือกับพายุหิมะถ
ใช้หลายอย่างนะมด
ไม่ได้ไปงานเขาเหรอเมื่อวาน
ที่ไหน
งานแต่ง
อ๋อไม่ได้รู้จัก แต่ไอเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวมา จัดกันหน้าดูเลยแต่งหล่อกัน
โอ้โหทั้งซอยไม่เห็นนะ
อืม
ที่มากันเพิ่งกลับงานแต่งนั่นแหละ
เหรอ
ที่เห็นเนี่ย
เออ
ก็มีการเตือนประชาชนให้เตรียมพร้อม ส่วนที่วอชิงตันดีซี
โอ้เจ๊ใหญ่
โอเค ฟันขอบเจ๋ง
ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน พายุหิมะจะพัดถล่ม
สงสัยงานจะใหญ่มั้ง
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับไปดูภาพสดที่วัดกลางพระอารามหลวง เสียใจกับครอบครัวสหวงศ์
หัวสับหน่อยนะเผื่อไว้ใส่เจลเนาะ สับนิดนึง
นะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ให้ดูทรงแรเงามาตรฐานก่อน คนจะหล่อมีขอบ เท่ นี่เป็นแรเงามาตรฐานตัดแบบสไตล์อเมริกันนะครับใช้เครื่องมือช่วย แต่นี้กรณีนี้น้องเขาอยากได้ข้างบนเพื่อเอาไว้เซ็ตเจลบ้างเราก็ใช้กรรไกรบางมาสับ มา
พระพุทธองค์ตรัสว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอ
น้ำไม่ไหล
ทั้งไม่ใช่ของผู้อื่น กายนี้เธอทั้งหลาย พึงเห็นว่าเป็น
เราใช้กรรไกรฟันปลาแล้วก็สับ
ที่ท่านเรียกกายที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจการปรุงแต่งแห่งปัจจัยทั้งหลาย ถูกปัจจัย
เราไปใส่เจลได้ตั้งๆสวย
สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา
มาดูกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ในศึกเจ้ามวยไทย ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสนามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ต่อด้วยข่าวสั้นแฟลชนิวและรายการ Take Me Out Thailand ค่ะ
เอง
พี่ตื่นกี่โมงพี่
ประมาณ
เจล
บ่าย 3บ่าย 4เอาดีๆเลยบ่าย 4 โมงแล้วนั่งสบายหน่อย 3 โมงเพิ่งจะเปิด
จัด วิวให้หน่อย
อีกทีก็เที่ยงคืนนะ
ไม่ถึง 4 ทุ่มบางทีก็ 4 ทุ่มกว่า พวกกันมาก็จะลากเวลาหน่อยส่วนมากจะมา 4 ทุ่มกว่า
ไหนก็เซ็ตปุ๊บมันจะโชว์ขอบหน้าผาก
กลางวันเปิดไม่ไหวร้อน ไม่ได้ทำห้องแอร์เขาอะ
โอเค เสร็จสิ้นกระบวนการหล่อ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อภู
ชื่อภูนะครับภูสเต็กนะครับภูสเต็กจะเจอกัน